ขอเพลงนี้เลยค่ะ Happy Birthday ลาว Happy Birthday ลาว ลาว Birthday จ้ะ Happy Birthday ลาวค่ะ
จูเนียร์ละ จูเนียร์เหรอ
Happy Birthday ลาว Happy Birthday ลาวขึ้นไหมคะ
To you to you
Happy Happy Birthday Happy Happy Birthday Happy Birthday to you
แดกแดกสามก้อนนี้หมดคือเข้าโรงพยาบาลเลยนะ
เบาหวาน
เบาหวานขึ้นน้ำตาลร้อยสี่สิบสี่ร้อยยี่สิบ
ฮะ ได้ Happy Birthday ลาวเด้อ ไม่มีเหรอ
ก็ Happy Birthday ทั่วไปก็ได้
วันนี้
เอาละค่ะ Happy
Happy Birthday to you
อมเทียนอมเทียนอมเทียน เดี๋ยวเก็บแรงให้เป่าอีกสองก้อน
ขอให้สวย
ซี่เค้กไอติมมาอีกแล้วเหรอ
ให้ให้โอ๊ตโอ๊ตถือให้พี่พี่พี่ให้โอ๊ตถือให้พี่น้องเป่า
โอ๊ตกับพลคนละก้อนเร็วโอ๊ตกับพลคนละก้อน
ให้พลถืออันหนึ่ง
มาครบสามก้อนนางสลบ
อีดอกก่อนจะเป่าครบสามก่อนจะเป่าครบสามก้อนเจ้าของ ตุยเย่
ห้าสี่สามสอง
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เดี๋ยวกูมีอะไรจะบอก
ให้น้องพลโอวยพร
มีอะไรจะบอก รุ่นนี้ต้องเป็นเทียนเกลียวเท่านั้นนะ
เอาไหมเอาไหมให้น้องพลอวยพรให้พี่หน่องหน่อย
อวยพรนะไม่ต้องอวยคม
เอาอวยอวยพรหน่อย
อวยพร
เอาเอาไม้เอาไม้สิ
ไม่ไม่ดัง
เอาเหรอ
อืมหมดลมพร้อมกับของมันเกิด
แข็งแรงครับผมเฮงๆรวยๆปังๆ
อ่า
หัวทุกหัวรวยๆรวยๆรวย
เอ
รวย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 
อ รวยรวยไปไป
และอินเตอร์
เออ โอ้ย
ขอบคุณค่ะ
ไอ้นา
Happy Birthday แม่สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ ดีใจที่ จากเดินร้องไห้กลางสายฝนจน จนถึงทุกวันนี้มีเอาผาดเป็นของตัวเองแล้ว
แต่ยังไม่หมดเคราะห์ต้องจ้างผู้ชายขับอยู่ดี
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันพาไปมีอีกหลายคนที่ร้านฉันจริงๆนะอะไรทุกอย่างดีหมดเกลียดปากอีกระเทย
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวรุ่นนี้เทียนตรงมันไม่ได้ต้องเทียนเกลียวเท่านั้นค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อะไรมือกองละติ๊บ
ฝากก่อน
ไปโลกไปโลก
ก็ถ่ายรูปก่อน
หมดสามก้อนนี้ก็เปาโลเนาะ
ติ๊บติ๊บ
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 ติ๊บอยู่ไหนติ๊บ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 
ติ๊บก่อนติ๊บก่อน
อ่ะติ๊บติ๊บติ๊บอ๋อกลับแล้วเขาไม่มาติ๊บเหรอ
อะไรไหน
ได้จริงค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เออเลิศ
ชายแบงค์พันเนี่ย
เออ นี่ นี่ผู้ชายละแบงค์พันแต่พ่อของลูกหักภาษีสามเปอร์เซ็นต์หักนักแสดงเลยค่ะ
ผู้ชายร้อยดื่มกระเทยร้อยเดียว ผู้ชายร้อยดื่มกระเทยร้อยเดียว
ร้อยเดียว เพราะว่าเขามาหาผู้ชายไม่ได้มาหากระเท
กระเทย
ย
ต้องยอม
อ่ะถ่ายรูปก่อนมา
น้องๆขอมีดขอมีดตัดเค้กหน่อยครับ
เอาไปมีดปลาติกเนาะเดี๋ยวกระเทยเมาแล้วกระซวกกันเองอย่าเป็นมีด
อันนี้น่ากินมาก อันนี้ก็น่ากินมากดีที่ฉันไม่สั่งของหวาน
เดียว
เขาไม่ให้เธอกินนะแค่เป่าแล้วก็เก็บ
นี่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 
เออ
ฮะ
ฮะ
อันนี้สวยจัง
เออไม่กินไม่กินเก็บ
อันนี้สวยจังเลย
เด็กๆกินเค้กไม่รู้
น่าจะสตาร์ฟไปจนถึงปีหน้า
ไอติม
เอาไปแช่ไว้ก่อน
นี่เนี่ย
นี่ไอติม
สวยจัง
แช่ไว้ก่อนแช่ไว้ก่อน
ได้
แล้วเนี่ย
ดูซิ หมดนี้ก็เอฟบิทเปาโลนะ
มีเปาโล
เออ I love boy ว่ะ
โอเคหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ขอเห็นฟันด้วยโอ้เดี๋ยวนี้เห็นฟันได้แล้ว
ฟันไม่โตแล้ว
ฟันสวยมากตอนนี้
ไม่ข่าวเริ่มโยกแล้ว
เออ
เริ่มโยกแล้ว
แค่เลยครับเออได้ได้
แค่หมดหมดเลยป่ะ
ใช่หมดเลย
ได้ได้ได้
พี่น้องนี้เหมือนฟันหน่อยสมัยก่อนเป็นไง
อยากกินเค้กไหมอ่ะ
นี่คือมีดมา
เอาไปแช่ปะ
แช่กลับบ้านที่ซื้อมา แช่แล้วตอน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 กลับที่ ตอนกลับที่ไปส่งอ่ะ
มาดามมาดาม
ไม่
ละลายตอนขากลับ
ใช่
ไม่กลับไม่